นานไป อะไรนะ เมลอนเก็บไว้ก่อนเมลอน ขอไปแกะก่อน เมลอนไม่ขอ ขอมูซิให้ไอ้สี่คนนี้เต้น แม่เสียไปแล้วแปดร้อยนะโอเค เรียงหน้าตักนี่อะไรวะร้อง
เรียงหน้าตัก
อะไรนะ
แต่งตัวมาดแมนแต่งตัวมาดแมน
ร้องหน่อยแต่งตัวมาดแมนหุ่นฟ้าดาโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นฟ้าดา
ได้ยินเสียงแม่ว่ะเออ
อันนี้เต้นหน้าอกไม่ใช่ แต่งตัวมาดแมนหุ่นฟ้าดาโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นฟ้าดาโกสิว่าพูดมาโชคือขับแท้น้อยเออมันก็จะเข้าปากได้เฉย
มาดแมนหุ่นป่า เอออันเต้นน่ารักกว่าเพื่อนสี่คนข้างหน้า อันเต้นน่ารักกว่าเพื่อนข้างหน้าอืม
เมื่อกี้เปิดขยี้ใจสงสัยอย่างเดียว ติดตามโดดผิดจังหวะตลอดเพลงเลยเพลงจริงๆว่ะ อ่ะต่อเลยขออยู่ด้วยคนครับ
ไม่กลัวฝนกันเลยจ้าแล้วเริ่มตกหนักนะคะทุกคน
คนงามที่ตาที่ดอกน้องเจ้า ดังเงาก็คอยประคองหอมกายเดินตามเท่านั้นมาทำให้ ดวงใจที่นั้นเป็นเพียงนี้เชื่อนตากลมสักคมมันดังคมมีด สบตามันดังภาพที่ความเตือนแก้มแดงมันดังน้องแม่น้องเรือนบ้านเรือนของเธออยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาแต่หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือทุกตัวจะโดนไล่
สงสารสมุดจังเลย
หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที คุณค่าแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อนพี่จอมนั้นคนจอมใจคล้ายมา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุณค่า จากตาที่นี้เข้ามาอยู่ด้วย เดี๋ยวหน้ามืด โอ้ยหัวน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือทุกตัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที คุณค่าและวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้ ก่อนที่จอมันควรจอดจากรักมา หนักเบาก็ช่วยหนูยาวคุ้มค่า การดาวที่เข้ามาอยู่ด้วย ใจหายแวบเลย
เฮ
ขอบคุณครับโอ้
้ ฟ้าแลบฟ้าแลบใจหาย
เมื่อกี้กลายเป็นคนหิวแสงชั่วขณะเลย
<laughs> ฟ้าแลบ
ใจหายแวบที่นั่นเลย
ฟ้าฟ้าแลบอยู่นะแถวนี้นะคะขับมานี่เดี๋ยวแวบเดี๋ยวแวบเดี๋ยว
จ๋า มือแม่เปื่อยนะ โอ้
ร้องดนตรีสดไม่ค่ะเปิดแผ่นเปิดเปิดซาวนะคะ
มือเปื่อยแล้ว
อะไรอะ
จับจับจับเลยเปื่อยเปื่อยนะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะคะแม่แม่ค่ะตอนนี้นะคะใครจะแจ้งปิดให้หนูแจ้งได้เลยนะหนูจะได้เก็บนะคะ
เปื่อยหลายคนเลยนะโอ้โหน่าทำต้มแซ่บ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะคะในค่าข้าวต้มมัดนะคะ เหนียวนะรุ่นนี้ เหนียวด้วยเคี้ยวไม่ออก โหตกหนักกว่าเดิมนะคะ
อ่ะ อ่ะจับเลยหน่อยหน่อยครับเปื่อยเหมือนกัน
เพื่อนแซว
จับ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 
จับมือขอเพื่อนขอจับมือ แม่สุภาพรห้าร้อยขอบคุณนะคะเป็นหมื่นสองแล้วนะคะ
อืม ไม่เปื่อย ตกด้วย น้องทิวนี่เขามีวีรกรรมเยอะนะวีรกรรมเยอะ อะไรนะแม่ แบบคำถามใช่ใช่ตอนมสาม อะไรทอดปลา มีใครเคยเอาปลาที่จากช่องฟิตลงน้ำมันร้อนไหมฮะ
บ้าแล้วมันจะสุกไหมอ่ะ
ไม่มีเนาะเราไม่เป็นไม่มีไอ้นี่ทำ
<laughs> สุกไหมอ่ะ
หน้าเป็นดวงเลยมาโรงเรียนนะ
<laughs> กระเด็นไง
อ่ะเพลงเลยเพลงนึงฮะรักคุณยิ่งกว่าใคร
เออกระเด็นเพราะว่ามันเย็นไงเลยกระเด็น
โอเคนั่งพักกันได้ฮะ
เพลงช้าแล้วนะจ๊ะ
ไม่มีที่นั่ง นั่งอีกนิดหนึ่งฮะอีกนิดเดียว
ยืนอีกนิดนึงเดี๋ยวจบละ
ขอบคุณครับจ๋าอะไรนะ
เพลงช้าแล้วเดี๋ยวจบละ
ได้เลยครับได้ครับ
อ่ะหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยนะคะตอนนี้นะคะ
ฝนตกแล้ว รอแล้วริมทะเลฝนจะได้หยุดไม่น่าหยุดแล้วนะบอกมาขนาดนี้
<laughs> ขอขอ
ฟ้าคืนตั้งเช้า
เออขอเพลงเข้าบรรยากาศ
สีขาวมองคลื่น ลมฟ้าคลื่นยอดไม้แกร่ง แรงลม
อีกเจ็ดร้อยหมื่นสามนะคะใครจะให้หนูเจ็ดร้อยนะคะหนูปิดไปเลยนะคะเก็บไปเถอะปิดไปหมื่นสาม
ทะเล ปั่นป่วน มีลมสวนผส ม
หนูขอแค่เจ็ดร้อยนะคะใครมอบให้แจ้งเลยนะคะตอนนี้นะหนูเก็บโทรศัพท์เพื่อดูแล้วแล้วก็เก็บสมุดแล้วนะคะไม่ไหวแล้วมันตกหนักนะคะสมุดหนูเปียกหมดเลยนะคะตอนนี้
น้ำตา ถล่ม เสียงคลื่นผสม ลม ทะเล นะ สูตรรักจำผมไม่ได้ร้องนานแล้ว อันละข้อสุดท้ายที่ต้องลาก่อนฟ้าสว่าง
ขอบคุณค่ะข้าวต้มมัดหมื่นสามนะคะวันนี้นะ สามงานแล้วมั้งเนี่ยหมื่นสาม
น้องนวลแนบนาง
<laughs> ยกยอดมาสามงานแล้วมั้งเนี่ย
ก็จูบสองทางจูบปากสำค
พี่นาวขอบคุณนะคะพี่น้องให้ไปแล้วห้าร้อยก็ขาดอีกสองร้อยนะจ๊ะ
ัญ แต่คืนนี้ที่ไปอย่าได้ไว้วัน คืนใหม่เราไม่ทิ้งกัน เพื่อสร้างวิมานสิ่งที่พี
อ่ะพี่น้อม่ปิดให้แล้วขอบพระคุณนะคะ
ขอ รักน้องพร โอ้เนอน้องพร แต่
พี่ชายขอเพลงก่อนคนนอกใจ พี่สายนั่งแล้วออกไปไม่ได้แล้ว
ก่อนจาก่อนคืนนี้ขอนอนบ้านพอด้วยได้ไหม
เพลงอะไรก็รอ นานเท่าไหร่ก็รอ
เพราะฝนมันตก ที่ต้องจำใจ ขอบคุณมากโอเคโอ้ยสบายใจ ผมทำให้ละลายโอ้ ไม่น้อยขอนะครับโอเคเดี๋ยวนี้คนละส่งชัดเจนครับมาก ฝนฝน ตกพรำพรำที่รำนารายคืนนั้นน้องจำได้ไหม
เสียงดี
น้องตกใจเสียงฟ้าร้อง
อ่ะ กลับที่กลับที่อายเขา
น้องโผผวา
อย่าไปหล่นล่วงน้ำกำลังท่วมอย่าไปล่วงอย่าไปล่วงหาไม่เจอน้ำก็ท่วมไหลไปไหนตอนไหนอีก
ที่อาแขนโอบกอดน้อง น้องสองอกฝนตกเดือดน้องรักเราสมปองชุ่มช่ำมันฝน
ว่าต่อหน้าลูกอย่าทำอย่าทำ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขณะนี้ไผ่กำลังศัลยกรรมใบหน้าอยู่นะคะทุกคนอ่ายังผ่าตัดอยู่นะคะก็
ขอบคุณที่ยังรับฟัง มอบที่ได้คำตอบกันได้ครับนะคุณอยู่ไปแล้วนะ ขอบคุณอยากอยากขอบคุณอีกสักครั้ง
ก็เลยก็เลยไม่ต้องไปเฝ้านะคะเดี๋ยวออกมาพรุ่งนี้ค่อยไปดูกันนะคะ
ที่เธอยังไม่ทอดทิ้งกัน
อาการเป็นยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะคะ
ที่เธอนั้นยืนข้างกันในวันที่ไม่มีใคร
ไผ่วันนี้เก่งมากนะคะ วันนี้ขยับตัวซ้ายขวานอนตะแคงแล้วก็
ในวันที่ฉันล้มลง ในวันที่ฉันร้องไห้
โอ้ยเพลงนี้มันเศร้าเด้
วันที่ต้องเหงาเดียวดายเธออยู่ข้างกายเสมอ
ฮะ ไปขอเพลงน้อง
ให้ให้รับมา
ขอเพลงน้อง
มันไม่ได้คำตอบ
ขอให้น้ำตาขอบคุณนะคะ
แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร
เดี๋ยวร้องไห้
และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ขอบคุณนะคะ
เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
อะไร
ทุกคนหน้าเวทีมาขอเพลงนี้ให้หนูนะคะ
ฮะ ขอลิเกหนึ่งท่อน มอบมอบให้น้องพิวเลยท่อนเพลงนี้ นี่ผม
เอาอีกแล้ว
เมาเหล้า กินข้าว วันละนิด กินแค่ อาทิตย์ ถึงเสาร์ พอไหมอายไหมอายยัง
มันเป็นน้ำตาแห่งความสุขนะคะทุกคนมันเป็นน้ำตาแห่งความสุข
โอเค อ่ะ เดี๋ยว เพลงช้าวันนี้เสนอเพลงไอ้หนุ่มรถไถครับ
ว้าว ถือไว้ถือไว้ ถือค่าข้าวต้มมัดไว้
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูก อย่าลืมลูก นึกถึงตอนประกวดเลยนะ ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยากสูง มา หัวพี่
เพราะมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับนี่เขาใส่ให้ ขอบคุณครับ จับมือหน่อยโอ้โหแว่นรูปหัวใจจะด้วยไม่ธรรมดา ตาดีนะ เอาลิเกร้องแล้วนะเมื่อกี้ไป เป็นตลกในโคราชนั่งรถทัวร์ในใจกันเนื้อคิดถึงสาวเมืองยาโม ทางไกล ตั้งหลายกิโล ไปเมืองยา โม ดวงใจรักแม่ แม่ขอลิเก ให้เป็นเศรษฐี มียศถานะผู้คนด้านหน้า เวที โอ้โห ขอบคุณครับยืมกรเข้ามา
ยืมก่อนเข้ามา
ยืมกรต้องสั่งมาอ่ะอีกเพลงหนึ่งรักเก่าข้างกองฟางไหม
มาแล้วนะคะ รับเก่านะคะขอบคุณค่ะข้าวต้มมัดหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะคะ
เออ เพิ่งเคยร้องครั้งแรก
เคยร้องครั้งแรก
ครั้งแรกของวันนี้
จ้ะครั้งแรกของวันนี้
รักเก่า เมื่อครั้งก่อน เคยอ่อนน้อมที่ข้างกองฟ้า สองเราเคียงข้างที่ใต้ใบบาน ของร่มเพลงไทย เธอ ความต่างดวงใจเคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา และ หากไม่เป็นจริง คงลืมพี่ไปแล้วสินะ ลืมคนบ้านป่าเคยดำกล้า เอาแรงกัน คงลงกลิ่นเงินล้านหรือแฟนตา เคยอุ้มเคยโอบ ยังพี่ยังไม่ลืม ยิ้มดูดดื่มสว่างแน่ชัด เคยห่อข้าวต้มมัด ไปใส่บาตรเทโว ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศน์นะโม วันออกพรรษา รักเรา ใหญ่ ไม่กลับใหญ่
ไม่เป็นไรป้านกไปเลยเดี๋ยวเก็บมาลัยเลย
ไปแล้ วไม่กลับมา คอยลองคอยท่า ไม่เห็นหน้า มาสักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองไฟ
ขอบคุณค่ะ ให้ทั้งคู่เลย <laughs> ค่าข้าวต้มมัดไปแล้วนะคะ
ขอบคุณครับโอ้โห ยังไม่ทันจบเพลงเลย
รีบให้รีบให้
แม่ครับขอพันหนึ่งให้หรือสองพัน
ใครอ่ะ แม่อ้อยแม่อ้อย
คุ้มใช่ไหมแม่คุ้มนะ ขอบคุณครับ
เล่นอะไรกันวะ <laughs> แม่อ้อยว่าอะไร อ๋อแม่อ้อยไปขอ
รักเก่าใหญ่ ไม่กลับ
ค่าข้าวต้มมัดมอบแล้วนะคะ
ใหญ่ ไปแล้
วันนี้อะไรก็รวดเร็วไปหมดนะคะ
ว ไม่กลับมา คอยรอคอยท่า ไม่เห็นหน้า มาสักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกอง
ว้าว วันนี้กองเยอะมาก
จบ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ
แล้วก็ลืมเพลงของแม่ป้อมว่าขอนานเท่าไหร่ก็รอด้วย
จ้ะ
ไม่ทราบว่ารักอะไรเพลงนี้มากมาย
อ่าป้าป้อมอ่ะ
ของคุณคุณป้อม
ป้าป้อมโดนแล้วจ้ะ
เออน่าจะไม่ไม่มันเรื่องไม่ถึงกันติดพุงแล้ว
คุณป้อมรักอะไรเพลงนี้มากมาย
ขอบคุณครับ แล้วความคิดถึงคนรักเก่าไม่ได้ ไม่ได้
ป้าป้อมมีถึงคนรักเก่า
ขอบคุณครับครับ
ป้าป้อมมีเยอะอะเลยไม่รู้คนไหน
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน พอละ
เอาละ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
มา ขอบคุณครับ ครับผู้หญิงคนสุดท้าย ถึงเธอไม่ใช่ผู้หญิงคนแรก
ว้า ว
ก็จริง แต่เธอเป็นหญิงที่ฉันรักคน สุดท้าย หนุ่มไร่อ้อย
หนุ่มไร่อ้อย
หนุ่มไร่อ้อยร้องไงฮะ
เอา
ไร่อ้อยไฟรัก ไร่อ้อยไฟรักเหรอไร่อ้อยแห้งเฉาว่าเจ้าไม่อยู่
ใช่ป่ะ
หัวรอดด้วย
คนเมา
ไม่ใช่ใช่ท่อนนี้ไหมท่อนเพลงนี้ไหมถูกไหม เบิร์ดธงชัยไม่เคยร้องเพลงนี้ ฟังมาหมดแล้วไม่เคยไม่เคยร้อง ไอ้หนุ่มไร่อ้อยเพลงอะไร
ไล่อ้อยไอ้หนุ่มไล่อ้อยเบิร์ด
ไร่อ้อยแห้งเช้าใช่ไหมเจ้าไม่พี่ฟังแผ่นไหนมา อ่า
พี่เบิร์ดร้องพี่เบิร์ดร้อง
ไร่อ้อยแห้งเช้าเพราะเจ้าไม่อยู่ไปไหนล่ะพี่อยู่ฟังก่อนอยู่ฟังก่อน เดี๋ยวมันตกเดินมาขนาดนี้แล้วอยู่ต่ออีกหน่อยเป็นไร เธอสู้ เฝ้าดูจะรู้ไปยังไปยัง
ไปยัง ไปแล้วไปแล้ว
อาสวมเพชรวงใหญ่
หาน้องมอ
ลอยเมืองรุงเพลินกลิ่นหอมฟุ้ง
หาน้องมอ
พ้นไปแล้ว
คนไปแล้ว
เดี๋ยวจะกลับไปฟังเบิร์ดธงชัยร้องเพลงนี้สิ ชีวิตนี้ฟังมาไม่เคยเจอ
พี่เบิร์ดเคยร้องไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับจ๋าแม่ เธอดวงใจโลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน
แบบนี้ไม่ให้หลงได้ไงจริงค่ะ
เธอคนสำคัญที่ความฝันส่งการเจอ
ฝนตกฟ้าร้องแค่ไหนก็ต้องมาให้กำลังใจกันนะคะ
ให้มารวมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญที่แนะนำเธอสู่ใจ ขอบคุณครับ กอดบ่อยๆกอดบ่อยๆ
ป้าน้องเอาร่มใหญ่ไปน้องเอาร่มมาหรือเปล่าไม่รู้
สาวสองเมืองจากคำข้ามโขง
น้องเอาร่มลงจากรถหรือเปล่าไม่รู้เอาร่มใหญ่ไปรับน้องอ่ะ
นั่งนั่งแบบนี้ ลอยโค้งจีบสาวเวียงจันทน์
จบแล้วแหละ ไปเลย ไปหลังเวทีอ่ะ จบแล้ว
จากคำจำนานเลยรันจีบสา
ยังอีก หมดแล้วไม่มีแล้วร้องตามเพลงคำขอแล้วไปหาโบเลย
วแม่ พอแล้วนะ มันเดี๋ยวมันจะไม่ถึงนะมันขึ้นสูงแล้ว สัญญาภาษายาใครไอ้ตั้มขอ ฮะ
เพราะว่ารถจอดตั้งไกลเมื่อกี้ลงรถตู้ตรงนี้มีเมื่อกี้น้องลงรถตู้มีร่มกลางไปปะ
อกหักอยู่ฟังสัญญาภาษายัน กะลาทาสี
ฮะ
กะลาทาสี
ไม่มี
มีสารมาเหรอไอ้ตั้มไม่ลงตรงนี้แน่นอน
อ๋อ อ๋อนั่นแหละให้ป้านกไปรับขึ้นรถค่ะ
มองสวยสำรวยเลิศล้ำล้างหน้าแปลงฟัน
ล้างหน้าแปรงฟัน
อย่าขำ ไม่ไม่น่าจบแล้วแหละกะลาทาสี ยังไม่จบ
อ๋อเหลืออีกเพลงหนึ่งนะ
ร้องไงตั้มอ่ะตั้มพูดดิร้องไง
ใช่ไหม
ถ้ารู้มันยังไม่จบอ่ะ
น่าจะเหลืออีกเพลงหนึ่งนะคะน่าจะลมใต้ปีกป่ะ
กะลาทาสี มองสวยสำรวยเลิศล้ำหน้าที่ประจำเพียงแค่ตักน้ำล้าง บาทา
ฟังป่ะ
ครับ
เออน่าจะเหลืออีกเพลงหนึ่งนะคะ
ฝนเดือนหกยามเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงำระงมไปทั่วท้องนา อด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 
โอบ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 
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเล่นด้วยที่บ้านนะ
เอออ่ะเพลงสุดท้ายค่ะ
อ่ะเพลงสุดท้าย ไม่ต้องเปิดแผงก็ได้ครับวันนี้เพราะว่าฝนตกอยู่ไม่เป็นไรครับ
อ่าไม่ต้องเปิดแฟลชนะคะทะเลดาวไม่มีนะคะวันนี้นะค่ะ
เดี๋ยวรถเครื่องตีครับ
นึกว่าจบแล้วไล่ปนกไปแล้วให้ปนกไปรอหลังเวทีแล้ว
น้ำรั่วลง เมื่อยังตัวเล็ก ฉันเริ่มที่จะหัดบิน และคงมีเพียงแค่ปีกน้อยๆฟื้นสู้ลม
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณที่ไป
หลายครั้งที่บินขึ้นไป หล่นลงมาหัวใจมองไม่
รถจอดอยู่นี่ไงข้างหลัง ข้าวกินปลามันยังแกงขี้เหล็กใหญ่อร่อยมาก
ว่าเธอ
เดี๋ยวเอามาให้จ้ะ ไม่มีข้าวนี่เดี๋ยวกินกัน
เฝ้าดู อาจบินไม่สู
เซเว่นแวะเลย
งบินไกลมากมายเท่าใด หัวใจบางคราวอาจเหนื่อยหวั่นไหว แต่เพราะมีลม ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงบินไป ฉันจึง มุ่งมั่นจะโบยบิน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายความสุขความทุกข์หลายเป็นดังครู ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ กลับมาวันนี้ฉันเองพร้อมที่จะบิน เพราะเธอยังคงมั่นใจให้ฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจ เธออยากเห็นฉันก็จะไปสูงเท่าไรก็จะบินให้ถึง ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวัน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมาย ความสุขความทุกข์กลายเป็นแล้ว ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ มาวันนี้ ฉันเองรู้จริงๆเพราะเธอยังคงมั่นใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจ จะอยากเห็นฉันก็จะไปสูงเท่าไรก็จะบินให้ถึง สูงเท่าไรฉันจะบินให้ ถึง ขอบคุณครับรักทุกคนครับขออนุญาตถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วยนะวันนี้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
สุดจริงๆนะ
โอ้ยฟังเพลงนี้วันนี้น้ำตาร่วง
รีบกลับบ้านไปสระผมเลยนะเดี๋ยวป่วยนะ
ไม่อยากจะเชื่อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะพรุ่งนี้ไปเจอกันที่วัดบางยางสมุทรสาครนะคะ
ขอบคุณนะครับพระเทพวชิระนันทาพรนะครับคุณชนิยพร ธนิยพรและก็คุณอัศมาด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
คุณเจ้าภาพนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับถ่ายรูปรวมหน่อยนะจ๊ะทุกทุกท่าน วิดีโอด้วยนะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
เอามาจ้ารวมตัวกันหน่อยนะตรงกลาง พร้อมไหมจ๊ะ มา หนึ่งสองสาม
เพลงมันซึ้งไง เขาเห็นเราไหมอะปา
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวขอวิดีโอเลยโบเบอร์
ปาเขาเห็นเราไหมอะ
มียาว ครับนอนนอนแล้วต้องมา
อ่า ถ้าเป็นวิดีโอเห็นเราแน่นอน
ฮะ โอ้โหแม่สวยอยู่แล้ว อ่าพร้อมนะจ๊ะวิดีโอบอกให้มาดูนะแม่นะโบกร่มก็ได้ครับจะถือว่าอยู่
ก่อนนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
อ่าหนึ่งสองสามโบกไม้โบกมือหน่อยโอ้โห ท่ามกลางสายฝน
จบสวยนะคะ วันนี้จบสวยในสายฝนนะคะ
รักทุกคนมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนนะครับคุณบ้านฝากมาด้วย
ขอบคุณนะคะอ่า
นะครับรักทุกคนมากๆเลยวันนี้ทุ่มเทเพื่อผมมากๆนะครับทุกคนครับกลับบ้านไปต้องอาบน้ำสระผมนะกลัวจะไม่สบายนะครับ
อ่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะรักทุกคนนะเอื้อมไม่ถึงไม่เดินฝั่งนู้นแน่ ขอยาหน่อยพี่ฝั่งนี้นะ เอื้อมไม่ถึงนะ